เป็นคลิปขณะที่กลุ่มแรงงานไทยเนี่ยครับต้องพากันไปหลบอยู่ใต้ท้องรถไถนะครับขณะที่มีการยิงขีปนาวุธโจมตีกันอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้กันครับ
ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่ถือกัน โอ้ยิ่งคักอีหลี ไม่เป็นไรตอนนี้ใครทักกันไม่ถือกัน
โอ้เป็นร้อยเลยนะเนี่ย
ลอยมากสิวะ ลอยบ่ลอยไงมันเกี่ยวกันเนาะมันมันเห็นกันหมด
นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เผยเห็นว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมีการยิงจรวดโจมตีกันอยู่ตลอดนะครับกลุ่มแรงงานไทยหลายคนก็เลยวิ่งเข้าไปหลบอยู่ใต้ท้องรถไถครับแล้วก็ใช้กล้องของโทรศัพท์มือถือเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้จะเห็นว่าหลายคนอยู่ในอาการตื่นตกใจนะครับแล้วก็หลังเกิดเหตุชายคนหนึ่งที่ปรากฏตัวในคลิปนี้ชื่อว่าคุณอุดมพรอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษก็ส่งคลิปนี้กลับมาให้ครอบครัวที่ประเทศไทยได้ดูกันนะครับเพื่อส่งข่าวว่าตัวเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับ ซึ่งทางนายอำเภออุทุมพรพิสัยครับและทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของคุณอุดมพรที่บ้านโคกน้อยตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับไปเจอกับครอบครัวครับพบกับคุณวิเชียรจำปาหอมเล่าว่าทางอุดมพรเนี่ยเป็นลูกคนเล็กที่ไปทำงานอยู่ที่โน่นครับคือไปได้เพียงห้าเดือนนะก็เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เขาก็ส่งคลิปมาให้ดูนะครับตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเจ็ดตุลาคมพอเห็นว่าลูกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ก็คลายกังวลไปได้บ้างแต่ว่าเมื่อวันก่อนก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วครับพยายามส่งข้อความไปสอบถามแต่ก็ติดต่อไม่ได้เลยคือก็เลยคิดไปต่างๆนานานะครับว่าลูกเนี่ยถูกจับไปเป็นตัวประกันไหมยังมีชีวิตอยู่ไหมเกิดเหตุรุนแรงอะไรหรือเปล่านะครับเป็นห่วงมากจนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระทั่งช่วงเช้าของวันที่เก้าตุลาคมลูกเนี่ยก็ส่งข้อความกลับมาทางไลน์ครับบอกว่าปลอดภัยดีและแจ้งนะครับว่ามีทหารของอิสราเอลเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยส่วนเพื่อนแรงงานไทยที่อยู่ในแคมป์เดียวกันมีการถูกยิงที่ขาครับได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคนก็มีทหารเข้ามาช่วยเหลือซึ่งช่วงท้ายนะครับของการคุยกันเนี่ยลูกชายก็ยังย้ำอีกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ใจบ่ดีแล้ว <laughs> ตอนเห็นเป็นหลบอยู่ในรถใส่รถไถใหญ่สิล่ะเป็นรถรถขนผักคิดห่อแล้วเป็นห่วงได้ยินข่าวว่าปลอดภัยแน่ก็ไข้แน่อยู่ดอกพออยู่ได้อยู่ ก็นอนก็บ่หลับแล้วเมื่อคืนนี่ครับเป็นห่วงลูกหลาย
นี่นะฮะแต่ถึงจะรู้ว่าปลอดภัยแต่ก็ยังอดห่วงไม่ได้นะครับสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจก็อยากให้ทางการไทยเนี่ยช่วยเหลือครับนำตัวลูกกลับมาถึงประเทศไทยโดยเร็วที่สุดถึงจะกลับมาตัวเปล่าๆไม่ได้เอาเงินเอาทองกลับมานะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ขอแค่ว่าได้มีชีวิตกลับมาอยู่กับครอบครัวก็เพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมทาง Facebook Live เองก็ส่งกำลังใจไปให้กับคนไทยในอิสราเอลรวมไปถึงพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับคุณเสถียรบอกว่าสุขใดไหนเล่าจะสุขเท่าบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
ค่ะ
หลายๆคนมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปต่างแดนเพื่อที่จะหารายได้ส่งมาดูแลครอบครัวของตัวเองนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ